ในกรุงเทพมหานครและในประเทศไทย เรามีจุฬาราชมนตรี ที่เป็น ฮาเกมอาม หรือเป็นวาลีอาม ดูแล ทรัพย์วากัฟ ดูแลเด็กกำพร้า แล้วก็ดูแลหญิงซึ่งที่ ไม่มีวาลี ท่านจุฬาราชมนตรีได้มอบหมาย คือได้ มอบอำนาจ ให้กับ ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ในแต่ละจังหวัด 40 จังหวัด แล้วก็ได้บอกต่อไปว่า ให้ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนั้นๆ ได้แต่งตั้ง อิหม่ามประจำมัสยิด ในเขตจังหวัดของตนที่ดูแล ให้ทำหน้าที่ 3 อย่าง อย่างที่หนึ่งดูแลเรื่องทรัพย์วากัฟ ทรัพย์วากัฟเป็นสิ่งสำคัญ เพราะคำว่าวักฟุลิลลาห์นั้น เมื่อคนได้บริจาคอุทิศ เป็นทรัพย์วากัฟแล้วก็แปลว่าเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ เมื่อเป็นสิทธิของอัลลอฮ์คนที่เป็นนาเซต นาเซตคือใคร คือคนที่ดูแล ของวากัฟ หากว่าคนวากัฟ มิได้เจาะจง ให้คนหนึ่งคนใด ได้ดูแลทรัพย์ของตนเองที่ทำการวากัฟ ให้แก่มัสยิด กรรมการมัสยิด ก็จึงมีหน้าที่ โดยปริยายว่าจะต้องเป็นนาซิร จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องดูแลทรัพย์วากัฟนั้น